你好 สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะพบกับเราชื่อเอในรายวิชาภาษาจีนสำหรับรายวิชาภาษาจีนในสัปดาห์นี้นะคะ เราชื่อจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำว่ากิน แล้วก็คำว่าดื่มกันนะคะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง ซึ่งวันนี้เราจะเรียนคำศัพท์ง่ายๆที่อยู่รอบตัวเราเลยนะคะ เช่นนะคะ เด็กๆชอบกินไข่ใช่ไหมคะ วันนี้เราชื่อก็จะมาแนะนำคำศัพท์ภาษาจีนคำว่าไข่พูดได้อย่างไรนะคะ แล้วก็เด็กๆชอบดื่มนม เราชื่อก็จะมาแนะนำคำศัพท์เกี่ยวกับว่านมภาษาจีนพูดได้อย่างไรนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ ให้เด็กๆทำท่าไปด้วยนะคะ แล้วออกเสียงว่าชื่อ ชื่อ แปลว่า กินค่ะ เช่นตัวอย่างประโยคนะคะ我吃饭ฉันกินข้าวค่ะ เฮอ เฮอแปลว่า ดื่ม ตัวอย่างประโยคนะคะ我喝我喝ฉันดื่มนั่นเองค่ะ ข้าวเช้าสามารถพูดได้อย่างสองอย่างนะคะ หนึ่ง 早餐早餐 หรือ 早饭早饭 ทั้งสองคำนี้แปลว่าอาหารเช้าเหมือนกันค่ะ หรือข้าวเช้าก็ได้ค่ะ 鸡蛋鸡蛋 แปลว่าไข่ไก่ ตัวอย่างประโยคนะคะ我吃鸡蛋我吃鸡蛋ฉันกินไข่ไก่ค่ะ面包面包แปลว่า ขนมปัง ตัวอย่างประโยคนะคะ我吃面包我吃面包ฉันกินขนมปังค่ะ面条面条แปลว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ我吃面条我吃面条แปลว่าฉันกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ木瓜沙拉木瓜沙拉แปลว่าส้มตำค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ我吃木瓜沙拉我吃木瓜沙拉ฉันกินส้มตำค่ะ煎蛋卷煎蛋卷แปลว่าไข่เจียวค่ะ我吃煎蛋卷我吃煎蛋卷ฉันกินไข่เจียวค่ะ 牛奶牛奶แปลว่า นม ตัวอย่างประโยคนะคะ我喝牛奶我喝牛奶ฉันดื่มนมค่ะ珍珠奶茶珍珠奶茶แปลว่า ชานมไข่มุกค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ我喝珍珠奶茶我喝珍珠奶茶ฉันดื่มชานมไข่มุกค่ะกัวจื้อกัวจื้อแปลว่า น้ำผลไม้ ตัวอย่างประโยคนะคะ我喝果汁我喝果汁ฉันดื่มน้ำผลไม้ค่ะ
คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ 可乐可乐แปลว่า น้ำโค้ก ป๋ายฉุย ป๋ายฉุยแปลว่า น้ำเปล่าค่ะ
ตัวอย่างประโยคกันนะคะ ทุกครั้งก่อนจะทำอะไรอย่าลืมแนะนำตัวเองค่ะ你好我叫และตามด้วยชื่อตัวเองนะคะ我是煎蛋卷ฉันกินไข่เจียว我喝牛奶ฉันดื่มนม再见ให้พูดดังตัวอย่างแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนสามารถกลับไปเรียนย้อนหลังและทบทวนความรู้ได้ที่ช่อง YouTube พิมพ์เข้าไปว่า ประกายแก้วผิวนอก จากนั้นเลือกหัวข้อที่นักเรียนต้องการทบทวนและเรียนย้อนหลังนะคะ เพื่อไม่พลาดในการเรียน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ 再见。